มันทำให้เราเห็นกระบวนการความสัมพันธ์พ่อกับผู้ชายภาพแทนความเป็นชายในความคิดของพ่อเนี่ยใส่เกราะแข็งแกร่งติดอาวุธพร้อมมือนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าหนังเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าเฮ้ยการเจริญ เจริญวัยเจริญพันธุ์จริงๆอ่ะผู้ชายมันไม่จำเป็นที่จะต้องวนไปเป็นภาพนั้น
ปกติอะเราจะเห็นการเสียสละเพื่อลูกในการรักษาลูกเนี่ยเป็นหน้าที่ของแม่
ใช่ ของแม่
แต่ว่าเรื่องนี้เขาให้พ่อเป็นคนเขาเป็นเอ่อทำซึ่งมันก็มีความน่าสนใจในแง่ที่ว่าเออมันก็เป็นเมสเสจที่
อืม
เขาต้องการจะพูดแหละว่าจริงๆผู้ชายอ่ะก็สามารถที่จะ
ทำบทบาทนี้ได้
ทำบทบาทนี้ได้สวัสดีค่ะ พบกับรายการหมายเหตุประเพทไทยนะคะ วันนี้พบกับแฟลกและก็อาจารย์ภาวินนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแฟลก
ก็วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงหนังแอนิเมชันเรื่องหนึ่งชื่อว่า Elio ซึ่งมันเพิ่งจะลาลงไปเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูแล้วอยากจะดู <laughs> ก็เตือนไว้ก่อนว่าเรามี spoil เนื้อหาบางส่วนนะคะ
บางส่วน
แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครดูแล้วหรือว่าอยากจะดูเราก่อนแล้วค่อยกลับไปดูหนังเนี่ยก็ได้เหมือนกั้นนะคะเล่าเรื่องย่อก่อนเนาะว่า
สามารถทำได ใช่ครับ
Elio เนี่ยอยู่ค่าย Pixar แล้วเขาก็ทำเรื่องที่เป็น
ครับ
coming of age ของเด็กวัยรุ่น
ครับ
จะเรียกว่าวัยรุ่นไหม เขาเพิ่งจะสิบเอ็ดกำลังจะอะ
สิบเอ็ด สิบเอ็ดปีใช
เออ คือ่แบบเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อก็จากเด็กขึ้นมาเป็นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย อ่า แล้วเขาเนี่ยก็คือสูญเสียพ่อแม่ไปแล้วก็เลยจะต้องย้ายมาอยู่กับ
ครับ
เรียกว่าป้าหรือน้าดี
น่าจะป้าไหมเขาใช้คำว่าอานแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันใช่ครับ
แต่ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าป้าก็คือแบบอ่าญาติคนหนึ่ง ซึ่งเอ่อคนเนี้ยเขาก็ทำงานอยู่ในแบบองค์กร นาซาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับอวกาศ
ใช่ครับ
แต่ว่าตัวเด็กเนี่ยกลายเป็นว่าเขาอะไม่คอนเน็กกับคุณป้าเนาะ แต่ว่าเขาอะมีความมุ่งมั่นอย่างมากในการที่อยากจะให้เอเลี่ยนอะลักพาตัวเขาไป แล้วอยู่ๆวันหนึ่งอะเขาก็ได้ถูกเชิญไปที่นอกโลก
อืม
เรียกว่า Communiverse
Communiverse ใช่
อืม แล้วก็มีการผจญภัยนั่นนี่นี่โน่น แล้วก็ได้รับบทเรียนต่างๆ ได้เผชิญโลกกว้าง ได้ค้นหาตัวตน
ครับ
ได้เข้าใจชีวิต อันนี้ก็เป็นเรื่องย่อๆของ
ครับ
ของหนังเรื่องนี้เนาะ ซึ่งเอ่อแต่ว่าเราเนี่ยเห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะมันก็มีความน่าสนใจในแง่ที่ว่าอ่ะจริงๆมันมีการพูดถึงเรื่องของอวกาศเรื่องของเอเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันมีหลายเรื่องแล้วเนาะ
ใช่
เออเราอ่ะอยากจะมาคุยกันว่าคราวเนี้ยมันดูเหมือนกับเป็นการพลิกกลับปกติเราจะมีเรื่องแบบว่าอ่าเอเลี่ยนบุกเข้ามาอ่าเหมือนอย่างก่อนหน้านี้มีสติชอย่างเงี้ยก็คือเป็นอะไรก็ไม่รู้จากนอกโลกสิ่งมีชีวิตนอกโลกเข้ามาอยู่มาผจญภัยในในโลกเนาะแต่ว่าคราวนี้เป็น
ใช่ ครับ
เด็กเล็กตัวเล็กๆคนหนึ่งที่หลุดออกไปอยู่ในจักรวาลอื่นๆนี้
ตอนเราดูนะครับแฟลกเราก็นึกถึงเรื่องอันนี้แบบว่าท่านผู้ชมรุ่นราวคราวเดียวกันกับผม <laughs> น่าจะแบบว่าบอกอายุเลยนะครับ น่าจะคุ้นเคยกับหนังเรื่อง อี ที
ค่ะ
อี ที เพื่อนรักตอนนั้นต้องออกตัวว่ายังเด็กไหม
ค่ะ ต้อง เด็กมากของแฟกอะเด็กมากเลย
เด็กมา <laughs> ก็มันเป็นการสลับโครงเรื่องกันอย่างที่คุณแฟลกว่านะฮะจริงๆแล้วหนัง อี ที ฉายเมื่อปีคศหนึ่งเก้าแปดสอง
โอ้ถ้าอย่างนั้นแฟกยังไม่เกิดละแฟกดูน่าจะแบบเขาเอาเออไม่ไม่รู้ว่า
รีรันใช่ไหม
rerun หรือว่าแบบวิดีโออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็อันนี้อันนี้ต้อง fact check ปีแต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่า อี ที เนี่ยฉายปีคศหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าแปดสองแต่ว่าหนังเรื่องนั้นนะครับมันจะเป็นพล็อตเรื่องแบบที่คุณแฟลกว่ามาก็คือยานอวกาศพาเอเลี่ยนมาที่โลกคนบุกเข้าไปและด้วยความตกใจนะยานลำนั้นก็ก็บินกลับอวกาศไปโดยทิ้ง
ค่ะ ค่ะ
อี ที ไว้ที่ที่โลก
ไว้ที่โลก
ไว้ที่โลกแต่ว่า
ค่ะ
หนังเรื่อง Elio ที่เราจะคุยกันวันนี้มันจะเป็นการสลับพล็อตกันผมก็คิดว่าเออน่าสนใจดีอย่างที่อย่างที่คุณแฟลกว่านะครับตัวละครเนี่ยอายุใกล้เคียงกันเลยครับเพราะว่าตัวเอกในในเรื่อง
ค่ะ
อี ที เนี่ยเขาก็ชื่อเอเลียตในเรื่องที่เราจะคุยกันก็คือชื่อเอลิโออายุสิบขวบย่างสิบเอ็ดขวบเหมือนกันมันเป็นช่วงเวลาที่เมื่อกี้คุณแฟลกใช้คำว่า
เอลิโอ ค่ะ
coming of age ก็คือก้าวผ่านวัยมันมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายทางด้านอารมณ์ทางด้านจิตใจ
อืมค่ะ ค่ะ
ก็อย่างเอเลียตเนี่ยเขาก็ในหนังเรื่อง อี ที นะครับเขามีครอบครัวที่สมบูรณ์
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเขามีความรู้สึกว่าใช้คำว่า missing piece ภาษาอังกฤษก็คือชิ้นส่วนบางอย่างในจิตใจอ่ะมัน
ใจที่มันขาดหายไป
มันขาดหายไปมันว่างเป็นช่องโหว่แล้วเขาอยากจะเติมเต็มเขาอยากหาเพื่อนสักคนหนึ่งที่มันเป็นชิ้นส่วนที่จะมาเติมเต็มช่องว่างในจิตใจของเขาแล้ววันหนึ่งเนี่ยก็ก็ได้เจอกับ
อืม ค่ะ
อี ที ในขณะที่ Elio เนี่ยจะเป็นคนที่รู้สึกว่ามีช่องว่างในจิตใจเหมือนกันแล้วก็ด้วยเหตุบางอย่างเมื่อกี้ผมคุยกับคุณแฟลกว่าเอ้ยมันก็แปลกนะคือเขารู้สึกไม่ไม่
เหมือนกัน
connect กับป้า
กับป้าของเขา
แล้วก็ไม่ได้พยายามคือป้าเนี่ยมันเหมือนกับว่าไม่ใช่จิ๊กซอว์ตัวที่ขาดหายไปแล้วเขาคิดว่าจิ๊กซอว์ตัวนั้นนะมันอยู่ มันอยู่นอกโลกเขาก็เลยพยายามไปหาก็คือเอาง่ายๆอ่ะก็คือการผจญภัยของของเด็ก
อยู่นอกโลกอืม ค่ะ
ผู้ชาย ที่ที่ใช้คำนี้เพราะว่าเราไปอ่านเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาเหมือนกันว่าตอนแรกเนี่ย Elio เนี่ย ช่วงที่เขา try out จะใช้ ภาษาไทยก็คือแปลว่าแบบว่าลองโปรเจกต์เนี้ยเขาจะปั้นให้ตัวละครตัวเนี้ยเป็น
อืม
queer
ค่ะ
แต่ทีนี้คนคนไม่ซื้อก็เลยกลับมาเป็นเป็นเด็กผู้ชาย
ค่ะ คือเหมือนหนังในฮอลลีวูดอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาจะทำ sample ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เอ่อ แล้วก็ลองไป focus group ให้คนแต่ละกลุ่มเนี่ย เอ่อ บอก feedback ว่า เออ ถ้าเกิดว่าพล็อตมันประมาณนี้ ตัวละครมันประมาณนี้เนี่ย คุณอะอยากจะเสียตังค์ไปดูไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไปดูหรือเปล่า
ซึ่ง เอ่อ เสียงตอบรับตอนนั้นน่ะก็เลย ก็ไม่ค่อยจะดีตอนที่มีพล็อต
อืม
เอ่อ มีการวาง character เอาไว้ว่าจะเป็น
ครับ
queer อย่างเงี้ยค่ะแบบการแต่งตรงแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะไม่เหมือน ไม่เหมือนที่เราเห็น
ในเวอร์ชันหนังใช่
ในหนังที่เราดูในโรงเนี้ยนะคะ
ครับ
อืม ประมาณนั้น
ก็ตอนนั้นอ่าย้อนกลับมาที่ อี ที นิดหนึ่งเราคิดว่าโครงเรื่องมันก็ถือว่ามาก่อนกาลไหมที่แบบว่า อี ที มาโลกแล้วส่วนมากตอนนั้น อี ที ก็ดูคือถ้าเป็นเอเลี่ยนดูไม่ค่อยเป็นมิตรกับคนไหมหนังช่วงนั้น
ช่วงนั้นมันก็จะเป็นอารมณ์ว่าเอเลี่ยนเนี่ยบุกเข้ามาแล้วก็จะมาทำลายโลกนั่นนี่โน่น
อืม
แล้วก็ลุคของของเอเลี่ยนอ่ะมันก็จะแบบน่ากลัวน่ากลัวย่นย่นแปลกๆตาโตๆประหลาดประหลาดอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแต่ว่าใน
ครับ อืม
อี ที เองเนี่ยมันก็จะมีความพยายามให้อ่าตัว อี ที อ่ะซึ่งเป็นลูกของแบบเออมันเป็นเอเลี่ยนแหละแต่เป็นเด็กอ่ะเป็นลูกอย่างเงี้ย
หน้าอี ที ยิ้มถ้าจำ
เออมันดูเป็นมิตรมากขึ้นเอ่อตาโตๆ
ใช่
หัวกลมๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
ครับ ก็อย่างที่บอกนะฮะตอนตอนนั้นน่ะถ้านำเสนอในฮอลลีวูดเนี่ยการนำเสนออ่าสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกหรือว่าเอเลี่ยนเนี่ยส่วนมากจะเป็นตัวตัววายร้ายเป็นภัยคุกคามมาบุกโลกเพราะฉะนั้นตอนที่ปีคศหนึ่งเก้าแปดสิบ
เป็นภัยคุกคามอืม
something เนี่ยที่สปีลเบิร์กเนี่ยนะครับทำหนังเรื่อง
ค่ะ
อี ที ถือว่าเขามาก่อนการมากก็คือเขาปรับให้ อี ที เนี่ยมาเป็นเพื่อนมาเป็นมิตรนั่นนี่นู่นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพยายามจะพูดเนี่ยก็คือโครงเรื่องความเป็นเพื่อนกันระหว่างมนุษย์กับสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่คือมันมีตั้งแต่ตั้งแต่
อืม
อี ที แล้ว
ค่ะ
นะครับแต่สิ่งที่แปลกใหม่ก็คือการทำให้รูปลักษณ์ของของสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกอ่ะคือตอนนั้นอ่ะที่เราดู อี ที เราก็ว่าเออมันก็ย่นย่นมันก็น่ารัก
อืม อืม
แต่ว่า Special Effect อาจจะยังไม่ได้
ยุคนั้น
ยุคนั้นเนาะยังไม่ได้แบบว่าก้าวหน้ามากแต่ว่าพอมาถึงเรื่อง
อ่า
Elio เนี่ยสิ่งที่โครงเรื่องยังเป็นเหมือนเดิมคือเขาทำให้แบบว่าความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้แต่ว่าเขาทำให้รูปลักษณ์ของสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกน่ารักมาก
ค่ะ อืม
ใช้คำว่าภาษาอังกฤษใช้คำว่า cutify ก็คือทำให้น่ารักนะครับก็คือถ้าเราดูมันจะเป็นสีลูกกวาดมีแบบว่า
ค่ะ แบบชมพูฟ้าเขียว
ชมพูฟ้าเขียวรูปร่างน่ารักน่ากอดผมยกตัวอย่างแบบนี้ก็แล้วกันที่เขาใช้เทคนิคอ่า
อืม
cutify เนี่ยโดราเอมอน
ค่ะ
เราจะเห็นว่าถ้าเปรียบเทียบกับ Transformer เนี่ย
อืม
เป็นหุ่นยนต์เหมือนกันมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เรากลัวว่าเฮ้ยหุ่นยนต์เป็นภัยคุกคามแล้วเขาก็นำเสนอแอนิเมชันแบบนี้เหมือนกันนะฮะโดราเอมอนเนี่ยมันคือหุ่นยนต์ที่ตัวกลมๆมือป้อมๆแล้วก็คอยไปหยิบขนมโดริยากิมาพวกนี้นะครับภาพลักษณ์เนี่ยมันทำให้เขาหน้าเข้าไปกอด
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับตัวกลมๆไม่สูงมากแล้วก็อาวุธจะเขาเรียกเอาของวิเศษ
ของวิเศษ
จะซ่อนอยู่ในกระเป๋า
ค่ะ
ด้านหน้าคือแบบว่าไม่ได้ว่ามาติดอาวุธพร้อมคือถ้าเปรียบเทียบกับหนังเรื่อง
อืม
Transformer
ค่ะ
เราจะเห็นว่าแบบว่าความเป็นเหลี่ยมต่างๆของของตัวหุ่นยนต์แล้วก็ติดอาวุธพร้อมพรั่งเนี่ยนะครับมันทำให้ดูน่าน่ากลัวมากกว่าโดราเอมอน
อืม ค่ะ น่ะ ในเรื่องอะของ Elio อะ เราก็จะเห็นเอเลี่ยน
อืม
ฝั่งที่น่ารักแบบกลมๆ
ใช่
แล้วก็เราก็เห็น เอ่อ ฝั่งที่เป็น Warlord
ใช
อ่าเขาก็จะมีวายร้ายอยู่ในเรื่อ่งวายร้ายอย่างเงี้ยก็จะ
่ ใช ในเรื่องในเรื่อง
ทรงเขาก็จะคล้ายๆ Transformer นะคะ มันก็จะมีความใส่เกราะเป็นเหล็ก
เออ
มีอาวุธ มีปืน มีอะไรอยู่ที่ของที่แขนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็น่าสนใจ
อืม
ไอ้เรื่องเนี้ยก็น่าสนใจเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อใน
เบรกสอง
เอ่อเบรกที่สองค่ะ
ครับพักสักครู่
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Prachatai รวมถึงสนับสนุนการทำงานของพวกเรา ด้วยการสมัครสมาชิก Facebook ในราคา เจ็ดสิบเก้า บาทต่อเดือน หรือสมาชิกบน YouTube เริ่มต้นเดือนละ สามสิบห้า บาท หรือสนับสนุน Prachatai รายปีที่เว็บไซต์พร้อมรับของที่ระลึก ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนและเป็นแรงใจให้กับพวกเรา Prachatai เสมอมา
กลับมาในเบรกที่สองนะคะ
ครับ
เราก็จะมาคุยกันต่อ ช่วงเบรกแรกเนี่ยเราบอกไปแล้วว่า จริงๆมันมีเรียกว่า Warlord <laughs> ที่มาเป็นภัยคุกคามในเรื่องเนี่ย
ครับ
ที่ Elio เขาจะต้องไปเจรจาสงบศึก ซึ่งทรงของเขาเนี่ยรูปลักษณ์ภายนอกเขาจะมีเกราะมีอาวุธอะไรที่ติดมาเนี่ย เราก็เลยอยากจะพูดถึง ตัวละครนี้ก็คือ Lord Grigon
ไกลกันใช่
อืมค่ะจริงๆแล้วอ่ะมันมีความน่าสนใจก็คือเขามีความ toxic
อืม
masculinity อยู่ใช่ไหมคะ
ครับต้องบอกว่ามันเป็นประเด็นที่น่าสนใจในเรื่องนี้เขาพูดถึงความเป็นชายที่เป็นพิษแต่ว่าย้อนกลับไปที่ความน่ารักของของสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกนิดหนึ่งนะครับก็คือคนที่ดีไซน์การสร้างตัวละครพวกเนี้ยจะบอกคุณแฟลกว่าแบบว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากภาพถ่ายจากกล้องจุลทรรศน์ใช่ไหมที่แบบว่าส่องแล้วขยายเห็นสิ่งมีชีวิต
อืม ค่ะ ค่ะ อ
ต่างๆพวกเนี้ยให้มันภาพมัน
ื ม
ใหญ่ขึ้น แล้วก็ทำออกมาให้เห็นภาพดูตะมุตะมิยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ อืม
ท่านทูตเทคแมนต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้ฮะว่าที่ Elio ไปเนี่ยก็คือเขาเรียกว่า Communiverse เนาะ
ค่ะ
อ่าเขาจำลองเหมือนกับสภาของ ยู เอ็น น่ะมีทูตจากแบบว่า
ค่ะ ใช่ๆเหมือนเอาผู้นำของแต่ละ Universe จากเอ่อ
จักรวาลจาก แต่ละ verse มานั่งอยู่ด้วยกัน
จากแต่ละ Verse มารวมกันเพื่อที่จะแบบมาร่วมกันตัดสินใจมาอยู่ร่วมกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แล้วท่านทูตคนหนึ่งเนี่ยเขาชื่อเทคแมนนะฮะตัวละครตัวเนี้ยเขาบอกว่าเกิดจากการส่องกล้องจุลทรรศน์ดูเม็ดทรายอ่ะแล้วก็เอามาจำลองเป็นตัวละคร
ค่ะ อืม
อันเนี้ยนะครับส่วนตัววายร้ายที่คุณแฟลกพูดถึงเมื่อกี้นี้ก็คือกอร์ดอนกับคุณพ่อชื่อว่า
ค่ะ Grigon
ไกรกอนนะครับก็คือเกิดมาจากการที่เขาเอากล้องเนี่ยไปส่องดูพวกแบคทีเรีย
อืม อืม
สิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆผมไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเรียกว่าหมูน้ำหรือเปล่าแต่ว่ามันมีแปดขาพวกเราลองไปดูรูปอ่ะเดี๋ยวทีมงานอาจจะแบบว่า
อ้อ ค่ะ นี่เข้าใจว่าเป็นด้วงเป็นอะไรอย่างงี้มาโดยตลอ่ด <chuckles>
ใช ใช่ก็คือแบบว่าเป็นการส่องกล้องจุลทรรศน์สิ่งมีชีวิตเล็กๆที่มีหกหรือแปดขามันแลดูเป็นเป็นด้วงเนาะคุณคุณแฟกก็คือแบบว่าดูตะมุตะมิเจ้าเจ้ากอร์ดอนเนี่ยที่ที่เป็นลูกเนี่ยอันนี้คือเขาให้เห็นว่าความนุ่มความฟูความน่ารัก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
ที่แบบว่าเราเห็นแล้วเราเห็นเราชอบมากเลยแต่พ่อของเขาเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับลูกชายเนี่ยเขาอยากให้ลูกเนี่ยไม่ชอบไม่อยากให้ตะมุตะมิ
คือเขาอะรู้สึกว่า เอ่อ หมายถึงว่าเขาเป็น
ผู้ชาย
เขาอะเป็นคนที่เป็นผู้นำแล้วก็
เออ
เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร จะเรียกว่าเผ่าเขาเหรอ เขาเรียกว่าดาวของเขาอะ
ใช่
มันคือนักรบ เป็นชาตินักรบ เพราะฉะนั้นน่ะลูกที่เป็นลูกของผู้นำอะ
เธอจะมา
ก็ควรจะต้องแข็งแกร่ง แต่ในขณะที่ ถ้าเกิดว่าใครไปดูอะ เราก็จะเห็นว่ากอร์ดอนซึ่งเป็นสุดท้ายแล้วมาเป็นเพื่อนกันกับ Elio เนี่ย
เพื่อนกับเอลิโอ
คือเขาน่ารักมากเลย แล้วเขานิสัยเขาก็น่ารัก
ใช่
เขาก็แบบว่ามีความช่างพูดช่างคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวพ่อเขาเองเนี่ย เขาก็จะรู้สึกว่าไม่ได้เรื่องเลย เป็นลูกชายที่ไม่ได้เรื่อง
เออ
เออ แต่ว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าถึงเวลาแบบโตเต็มวัยแล้วเนี่ย จากด้วงที่น่ารัก เราไม่รู้จริงๆว่าจริงๆมันคืออะไรแต่ว่าอ่ะ
ชื่อเรียกอะไร
แบบเราจะ assume เราจะเรียกไปแบบลำลองว่าเขาเป็นด้วงแล้วนะ
ครับ
เออ จากตัวอย่างเงี้ย เออ ถ้าเกิดว่าโตเต็มที่แล้วเขาจะต้องไปอยู่ในเกราะ
ใส่เกราะ ที่มัน
จะต้องมีอาวุธครบมือ แล้วก็เป็น เอ่อ ผู้นำที่แข็งแกร่งต่อไปประมาณอย่างเงี้ย
เนี่ยฮะมันทำให้เราเห็นกระบวนการที่แบบว่าความสัมพันธ์พ่อกับผู้ชายที่แบบว่าภาพแทนความเป็นชายในความคิดของพ่อเนี่ยก็คือแบบว่าใส่เกราะแข็งแกร่งติดอาวุธพร้อมมือนะครับแล้วก็พ่อก็พยายามทำให้ลูก
ค่ะ ค่ะ
ภาษาภาษาอังกฤษเรียกว่า tough อะทำให้แบบว่าแข็งแกร่งไม่ให้เห็นตัวอ่อน
ค่ะ อืม
แล้วก็ให้อยู่ ก็คือถ้าเปรียบเทียบกับการ metamorphosis ก็คือการเจริญพันธุ์ของแมลงเนี่ย
ค่ะ
เขาคิดว่าจริงๆแล้วอะร่างเกราะทองแบบเซนเซย่าเนี่ยก็คือทุกอย่างมันมันต้องแข็งแกร่งแบบนั้น
ค่ะ แข็งอืม
แต่ว่าหนังเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าเฮ้ยการเจริญเจริญวัยเจริญพันธุ์จริงๆอะผู้ชายมันไม่จำเป็นที่จะต้องวนไปเป็นภาพนั้น
ค่ะ
เสมอไปนะฮะก็คือสองคนนะพ่อลูกก็มีความขัดแย้งกันบางอย่างลูกก็ไม่ได้ว่าอยากเป็น
อืม เขาไม่ได้อยากจะไปต่อสู้
ใช
ไม่ได้อยาก่จะไปเป็นผู้นำกองทัพ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แต่พ่อก็มีความหวังแบบนั้นสุดท้ายคู่เนี้ยก็ขัดแย้งกันแล้วมันทำให้ไปสู่แบบว่าเหตุการณ์ที่แบบว่าแย่พวกเราลองไปดูกันเอาเองนะฮะแต่ว่าสุดท้ายมันมีจุดกึ่งกลางที่พ่อก็เปิดเผยว่า
ค่ะ สุดท้ายแล้วเขาอะเหมือนฉีกความแข็งแกร่งของของตัวเขาเองอะออกมาเพื่อที่จะสุดท้ายอะ
อืม
มันก็คือ ก็รักลูกนั่นแหละ
ใช
อะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายมันก็ต้องเปิดเผยจุดที่มันอ่อนแอออกมาเพื่อที่จะรักษาลูกอะไรอย่างเงี้ย
่ใช่ อ่อนแอให้อ่อนไหวให้ ใช่
ซึ่งอีกแง่หนึ่งอะแฟกรู้สึกว่า เอ่อ โดยปกติอะเราจะเห็นการเสียสละเพื่อลูกในการรักษาลูกเนี่ยเป็นหน้าที่ของแม่
ใช่ ของแม่
แต่ว่าเรื่องเนี้ยเขาให้พ่อเป็นคน เขาเป็น เอ่อ ทำ ซึ่งมันก็มีความน่าสนใจในแง่ที่ว่า เออ มันก็เป็น เมสเสจ ที่
อืม
เขาต้องการจะพูดแหละว่าจริงๆผู้ชายอ่ะก็สามารถที่จะ
ทำบทบาทนี้ได้
ทำบทบาทนี้ได้ ไม่ใช่ว่าเออทุกอย่างจะต้องโยนให้กับ
อืม
เพศแม่เนาะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม ทีเนี้ยเราอ่ะอยากจะพูดกันถึงเรื่อง อยากจะไปเทียบอีกนิดนึงจาก อ่า กับหนังอีกเรื่องนึงของ Pixar
ใช่
ก็คือเรื่อง Inside Out ซึ่งออกมาเมื่อ
Inside Out
สิบ ปีที่แล้ว สองพันสิบห้า
คศสองพันสิบห้าใช่ครับ
ค่ะ เอ่อ เพราะว่ามันมีความ coming of age เหมือนกันเป็นเรื่องของวัยรุ่นที่จะต้อง
ครับ
คือกำลังเผชิญกับชีวิตอะไรต่างๆ
ครับ
ปัญหาชีวิตเนี่ย
อืมอืม
อืม
ก็ส่วนตัวอันนี้ต้องบอกคุณแฟลกก่อนว่าส่วนตัวชอบ Inside Out ภาคหนึ่ง
อ่า เหมือนกัน
มากกว่า
มัก
แต่ว่าอ่ามันเป็นการเขาเรียกว่าการ coming of age การแบบว่าจากเด็กไปสู่วัยรุ่นเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าในเรื่อง
ค่ะ
Inside Out อ่ะมันเป็นการเดินทางภายใน
ค่ะ
มากกว่าและเขาเอาเอามาทำเป็นแอนิเมชันให้เห็นว่าเฮ้ยข้างในมันมีภาวะอะไรยังไงบ้างแต่ที่น่าสนใจครับคุณแฟกเราเราลองนึกดูนะฮะถ้าเป็นตัวละครเด็กผู้ชาย ยกตัวอย่างเช่นอ่ะพวกเราต้องรู้จักเจ้าชายน้อย
ค่ะ
อ่าเราพูดถึงเอเลียตจากเรื่อง อี ทีพูดถึง
ค่ะ
Elio จากเรื่องเนี้ย
เรื่องนี้
เด็กผู้ชายอ่ะมันจะไปเขาเรียกว่า travel the world ก็คือเดินทางไปไปข้างนอกเพื่อให้ได้บทเรียนอะไรบางอย่าง
อืมค่ะ ค่ะ อืม
แต่ Inside Out เนี่ยตัวเอกเป็นเด็กผู้หญิง
ค่ะ
เหมือนกับพวก Cinderella อะไรพวกเนี้ยการการ
อืม
coming of age มันจะเกิดขึ้นภายในบ้านภายในพื้นที่ส่วนส่วนบุคคลน่ะ domestic หรือว่าเป็นพื้นที่ภายในบ้านหรือว่าเรื่อง
อา ค่ะ อืม
Inside Out เนี่ยมันเป็นการเดินทางเป็นภาวะการเดินทางภายใน ตัวละครเนี่ยอายุประมาณ สิบ ขวบ สิบเอ็ด ขวบเหมือนกัน
ค่ะ
และเขาต้องโยกย้ายจากที่หนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่ง อันเนี้ยมันคือในเชิงสัญญาก็คือเราเปลี่ยนจากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่งแล้วภายในเขาเนี่ยมันปั่นป่วน
ค่ะ อืม
ไปหมดเลย แล้วก็ภายในของเด็กผู้หญิงคนนี้เขาจะมีอารมณ์อยู่ก็คือมีจอย
ค่ะ
ความดีใจ มีความเศร้า มีความกลัว
กลัว
มีความเกลียดอีกตัวหนึ่งอ่ะเราจำไม่ได้แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกพื้นฐานภายในใจ
<chuckles> เฮ้ย <chuckles> เออจำไม่ นานแล้ว อา
ห้า ห้า สี่ ห้า ความรู้สึกเนี่ยทีนี้ที่เหมือนกันกับเรื่อง
ค่ะ
Elio ก็คือเขาทำให้ความรู้สึกเหล่านั้นน่ะมันใช้กระบวนการ cutify ที่ผมพูดถึงทำให้มันน่ารัก
ค่ะ
ก็คือแสดงให้เห็นเพราะอะไรในความคิดของผมนะ
ค่ะ
ก็คือเอ่อเราถูกกดอยู่ภายใต้วาทกรรมว่าเหตุผลมีมีอยู่เหนือกับอารมณ์
ค่ะ
อันนี้วาทกรรมถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกดทับผู้หญิง เพราะว่า เอ่อเขาจะใช้หลักการเปรียบเทียบเหตุผลอย่างนี้ว่าเหตุผลอยู่เหนืออารมณ์ ผู้ชายมีเหตุผล ผู้หญิงใช้อารมณ์ เพราะฉะนั้นผู้ชายควรแบบว่าอยู่เหนือผู้หญิง อันนี้มันเป็นวาทกรรมที่
อืม ค่ะ
ถูกประกอบสร้างขึ้นเพื่อเพื่อกดผู้หญิง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหนังเรื่อง Inside Out เนี่ยเขาทำให้เห็นว่าอารมณ์เนี่ยมันคือทุกคนมีอารมณ์
ค่ะ
อารมณ์ไม่ใช่เรื่องแย่อารมณ์คือคือเนี่ยเขาทำมาใช้ใช้
อืม
cutify คือทำให้มันน่ารัก แล้วเราเห็นว่าเอ้ย อารมณ์เหล่านี้มันคือพื้นฐานของคน
อืม
ใครก็มีอารมณ์เหล่านี้ แล้วเราควรจะทำความรู้จักมัน โอบกอดมัน
ค่ะ
แล้วมันไม่ได้เป็นเรื่องร้ายเลย อารมณ์ไม่ได้เป็นเรื่องแย่ คือเขาทำเพื่อโต้กลับในความคิดของผม
อืม
โต้กลับไอ้วาทกรรมที่ว่าเหตุผลอยู่เหนืออารมณ์ จริงๆแล้วอารมณ์ไม่ได้แย่
อืม
เพื่อที่จะยกให้เห็นว่าเฮ้ยผู้หญิงที่มีอารมณ์เนี่ย จริงๆแล้วมันก็เป็นกระบวนการเติบโตอย่างหนึ่งของเขา
ค่ะ อืม
อย่างที่บอกเป็นการเดินทางภายใน
อืม ก็น่าสนใจ เอ่อ เพราะว่าอย่างตัว Elliot ก็ก็จะมีอ่ะอย่างที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ว่าเอ่อมันก็มีการพูดถึงเรื่องของเพศเรื่องของแต่ว่าเป็นในมุมของเรื่องของ
ใช่
masculinity ความเป็นชายว่าจริงๆมันไม่ได้ต้องเป็นแบบที่สังคมได้สร้างมันขึ้นมาเนาะอันนี้ก็จะมีความคล้ายกันตรงนี้อยู่
ครับ อืม ก็คือหนังพวกเนี้ยที่เราคุยด้วยกันมาเนี้ยทั้ง Elio ทั้ง Inside Out ทั้ง อี ที อ่ะผมคิดว่ามันพยายามจะให้เด็กที่กำลังเจริญเติบโตอะไม่มี mindset ไม่มีความคิดที่แบบว่า
ค่ะ
fix ว่าแบบว่าเฮ้ยเรื่องเรื่องเพศเรื่อง
ค่ะ
gender ต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ขั้นตอนแบบนี้
อืม ค่ะ
นะครับ
อืมถ้าเกิดว่าใครดูแล้วเอ่อชอบไม่ชอบยังไงหรือว่าเห็นด้วยกับประเด็นหรือว่าไม่เห็นด้วยกับประเด็นไหนของเรานะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะวันนี้เราต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะกับรายการหมายเหตุประเพทไทยทุกๆวันอาทิตย์ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ลาไปก่อน สวัสดีครับ